สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องรองเท้ากันนะครับ วันนี้จะเป็นตัว NMD นะครับ R1 นะครับ สี OG นะครับ ปี 2021 ก็มาดูกล่องภายนอกกันก่อนนะครับ ก็มีบุบนิดหน่อยนะครับ จากขนส่ง Shopee Express นะครับ ตัวนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ช่วงโปรนะครับ ราคาป้ายนะครับ อยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ หลังจากหักโปรนะครับ ส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ลดจากราคาป้ายไป 2,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าลดเยอะพอสมควรนะครับ ถูกมากๆเลย เรามาแกะดูข้างในกันต่อนะครับ ก็ห่อมา 1 ชั้นนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นบับเบิ้ล1ชั้นนะครับ ห่อกล่องรองเท้าไว้อีกทีครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะบับเบิ้ลออกดูก่อนนะครับ สภาพกล่องก็ดูปกตินะครับ ไม่มีบุบอะไรนะครับ ถึงแม้ภายนอกจะมีบุบนิดหน่อยนะครับ แต่ข้างในก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรครับ สภาพดูดีครับ โอเคเลย ตัวนี้จะเป็น NMD R1 นะครับ รหัส GZ7922 นะครับ รองเท้าคู่นี้ออกมาในปี 2021 นะครับ สี Original ครับ หรือที่เราเรียกกันว่าสี OG นะครับ มันจะไปคล้ายๆสีในปีรุ่นที่ออกมาครั้งแรกเมื่อตอนปี 2015 ครับ เป็นรุ่น Original ครับ ก็มาดูด้านในที่ตัวรองเท้านะครับ รองเท้านะครับ ปลั๊กข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวรองเท้านะครับ เป็นป้ายไทยนะครับ ตัวนี้ ตรงปลั๊กก็จะมี glitter นิดนึงนะครับ เป็นลักษณะมันๆวาวๆนะครับ ตรงปลั๊กด้านหน้านะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตามสไตล์ของ OG ครับ ตรงแท็กนะครับ ก็จะเป็นมี pull tag เหมือนเดิมนะครับ ด้านในก็จะมีสกรีนนะครับ โลโก้ของ Adidas ไว้นะครับ เรามาดูป้ายด้านในรองเท้ากันต่อนะครับ วิธีสังเกตรองเท้าของแท้นะครับ ง่ายๆนะครับ ข้างในนะครับ มันจะมีเลขบอกอยู่ อย่างตัวอย่างนะครับ ลงท้ายด้วย 750 นะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเรามาดูข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นเลขเดียวกันครับ สังเกตตัว PO นะครับ ก็จะเป็น 750 นะครับ ลงท้ายเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เชือกนะครับของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเป็นเชือกกลมนะครับ ไม่ได้ให้มาเป็นแบบแบนนะครับ เหมือนของรุ่นอื่นๆนะครับ ตรงแท็กนะครับก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ด้านซ้าย เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเป็นแท็กภาษาญี่ปุ่นนะครับ ราคาจะสูงกว่าแท็กที่เป็นภาษาอื่นอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้มีผลอะไรแล้วครับ ตรงปลั๊กสีน้ำเงินด้านหน้านะครับ ก็จะมีความวาวของ glitter นะครับ อยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงพื้นรองเท้าตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มีสกรีน Adidas อยู่ตรงพื้นนะครับ สำหรับ NMD นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ถือว่าใส่สบายอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตรงพื้นบูทก็จะมีความนุ่มอยู่ประมาณนึงนะครับ เหมาะกับการใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็สามารถใส่ไปเรียนนะครับ ใส่ไปทำงานนะครับ ใส่สบายมากครับ สำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับใน Shopee นะครับ ก็ลองเลือกร้านดีๆนะครับ อย่างเช่นร้านที่เป็นของ Shopee Mall เองนะครับ ก็มั่นใจได้ครับว่าเป็นของแท้แน่นอนครับ ของน่าจะยังพอมีอยู่ครับช่วงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ